นี่ห้องน้ำครับผมติดสุขภัณฑ์เรียบร้อยแป๊บจะเป็นชักโครกครับใช้ก่อนได้ไหม ไม่ได้ตรงนี้จะเป็นที่อาบน้ำเผื่อมีคนอาบน้ำแล้วก็อันนี้คือซิงค์ล้างมือทำเป็นแบบเคาน์เตอร์ครึ่งหนึ่งหล่อปูนครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยปูกระเบื้อง ยังใช้ไม่ได้กระจกครับผมนี่ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ห้องน้ำด้านล่างก็จะเป็นออกแนวของหินอ่อนนิดๆนี่เดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนกันดีกว่าข้างบนนี่คือทีเด็ดเลยข้างบนนี่คือทีเด็ดของผมเลยครับผมตั้งใจมากผมอยากได้สิ่งที่ผมอยากได้มากๆไป นี่ โอ้โห นี่คือห้องน้ำครับผมชั้นบนตื่นเต้นมากเลยนี่อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆข้างล่างแต่เป็นเคาน์เตอร์เต็มเพื่อเราจะวางพวกครีมพวกอะไรพวกเนี้ยที่แบบ อะไรแปรงฟงแปรงฟันชักโครกชักโครกจะเป็นโซนนี้ส่วนไฮไลท์ของเราคือ นี่ อ่างอาบน้ำครับผมดูในกล้องคิดว่าใหญ่ไหมจริงๆแล้วมา ตรงนั้นทำกระจกนะกระจกเต็มเลยเราทำได้ไหมเราเจาะช่องได้ไหมรื้อเลยเป็นกระจกไงเวลาเราไปตามโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกระจกอย่างเงี้ยนะโหสวยมากเลยเออ test ก่อนได้ไหม test ก่อนได้ไหม
ฝุ่นอย่าไปซีซัวนอนนะตูดเติดน่ะ
มันไม่แตกใช่ไหม
บ้า
แข็งแรงเนาะ
มันจะแข็งก็แข็งแรงสิ
โห นอนหมดอะ ไง นอนได้เลย
ลองนอนดิ
แอบได้เลย <laughs> ใหญ่ปะคิดว่าใหญ่ปะคือ คือผมแอบได้เลยอะอาจจะไม่มิดนะแต่แอบเนี่ยอย่างน้อยคือแอบคือจมน้ำได้ดูดิจมตายเลยเนี่ย
ลึกอยู่ลึกอยู่
ดูดิอ่ะนี่นี่คือสิ่งที่ผม request เพราะว่าปกติเวลาเรา
นี่ลึกมากเลยลองนั่งดีๆดิ
ลึกลึกลึก
นั่งนั่งนั่ง
นั่งอาบอ่ะ
นั่งลองนั่งได้ถึงเอวไหมโอ้ถึงหน้าอกเลย
ถึงคอนะส่วนตัวผมเวลาผมไปตามต่างจังหวัดเนี้ยผมจะชอบไปโรงแรมที่มีอ่างอาบน้ำผมอยากอาบอาบน้ำในอ่างอาบน้ำที่มันน้ำอุ่นน้ำร้อนอะไรเงี้ยเคยได้ยินมาว่าเฮ้ยบ้านไหนมีอ่างอาบน้ำมันบางคนเขาไม่ใช้อ่ะใช้ช่วงแรกๆแหละถูกไหมบางคนก็แบบโอ้ยแต่เราไม่เคยมีนึกออกไหมเราอาจจะเผลอใช้หน่อยไม่รู้ว่าจะใช้นานขนาดไหนแต่คือผมอยากได้ผมรู้สึกว่าชอบแล้วผมก็โหตัวนี้แพงมากเลย เกือบสองหมื่นมั้งเพราะว่าอ่างเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันต้องเลือกขนาดใหญ่สำหรับตัวผมไงเวลาไปนอนโรงแรมนะอ่างลงไปก็คือแบบตัวผมใหญ่กว่าอ่างอะแต่อันนี้คือแบบสะใจเลยที่เราไม่เลือกน้ำพุหรือน้ำวนมาเลยรู้ป่ะราคาโดดเกือบแสนอะเออเอาเท่านี้ก็ได้เอาน้ำเปล่าๆนะให้มันอุ่นๆแช่สบายๆ ดูกว้างนะดูไม่อึดอัดแต่ข้างล่างเล็กอยู่ข้างล่างเล็กอยู่แต่ข้างในคือเนี่ยเราอยู่กันสองคนเราก็ยังมีพื้นที่แบบเหลืออยู่
ข้างล่างประมาณนี้ถึงนี่ไง
อืมข้างล่างน่าจะประมาณนี้อย่างนี้ แต่นี้คือแบบก็ก็ได้อยู่ เราตั้งใจทำให้มันใหญ่ๆแหละเพราะว่าจะได้มีพื้นที่มันจะได้ไม่อึดอัดเพราะผมใช้เวลาอยู่กับห้องน้ำก็นานพอสมควรนะเข้าห้องน้ำอ่ะทำความสะอาดอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย อ่ะห้องครัวเราครับผมจุดที่คลิปที่แล้วเราคอมเพลนไป ที่เขามาเจาะตอนนี้เขาเก็บงานให้เราแล้ว กำแพง เรียบอยู่แต่มันก็เป็นรอยดีเขาต้องเก็บงานให้เราครับจะเป็นกำแพงสองจุดนี้ แล้วก็กำแพงอีกสองจุดนี้ที่คราวที่แล้ว เขาเจาะแต่เราไม่เห็น อืม ต้องเขย่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ไม่ถึงอ่ะ
ฮะ มันสูงเหรอก็เราเลือกประตูสูงเองอะเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวเอาทำมือหยิบข้างบนดิอ่า
อย่างเงี้ยก็ยังไม่ถึงแต่ข้างในนี่ถึงมานี่
ฮะ
<laughs> อันนี้นี่มาสูงแล้วนะ นี่มาสูง
ก็มีเขย่งกันอยู่แหละเอาเนี่ย
ไม่มีขยงกันอย่างนั้นมันไม่ขึ้นอ่ะนี่
นี่
เนี่ยข้างล่างเดี๋ยวมันจะมีธรณีประตูอีก
อืม
เราก็จะติดตรงนี้แก๊กเข้าไป
อ่า
อ่ามันก็จะดูแน่นหนาหน่อยละ
มันก็จะไม่โครงเคงแบบอย่างนี้แล้วมันมันมันโครงเคงเพราะด้านล่าง
อ่าด้านล่างมันยังไม่มี
อ่า
ออกมาไม่ออกจะล็อกละ ดู
อืม
ดู หลุดไปละ
ไม่มันเป็นอย่างนี้แต่แรกอ๋อ
ไม่เป็นสิเพราะว่าทีแรกมันเต็ม
อ๋อเหรอ
แล้วเขาบอกให้เราไปใส่มาไงมันก็จะเป็นอย่างนี้อย่างที่อย่างที่ช่างประตูเขาบอกเดี๋ยวมันจะแตกเขาบอกเขาทำมาอย่างนี้ถูกแล้วแต่ถ้าเราเอาออกหมดน่ะถ้าเรามาติดประตูน่ะเดี๋ยวมันจะแตกอันนี้เราไม่ได้ทำแตกนะ
อ่าเนี่ยนี่แหละ อืมซึ่ง อันนี้มันก็แตกเห็นไหม
มันมันแตกไปแล้วแต่เราไม่ได้ทำเดี๋ยวดูว่าเขาจะแก้ให้ไหมก็ก็ถ่ายไปนะ
อืมก็แก้สุดท้ายแล้วเขาก็แก้ให้มันเนียนตอนเขาส่งงานแล้วเราใช้งานไปมันก็แตก
อ่าถ่าย
ถูกไหมก็คือตรงประตูเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาก็แก้ให้เราแต่เขาก็จะแก้ให้เราวันส่งงานนึกออกไหมอันนี้ขนาดเขายังไม่ได้ขนาดเรายังไม่ได้ใช้งานมันยังแตกเลย
แตกเพราะว่า
แล้วถ้าเราเราใช้งานมันก็สุดท้ายมันก็แตกปะ
เพราะว่ามันไม่ใช่ไม้เนื้อเดียวกัน
อืมมันก็หลุดอะดูดินี่ขนาดเรายังไม่ได้ใช้งานนะเปิดกี่วันกี่ครั้งเองถูกไหม เนี่ยแหละมันคือสิ่งที่แบบอะไรกันก็ไม่รู้ของประตูที่ทางช่างนี้ก็จะให้ใสช่างนู้นก็บอกมันทำถูกแล้วนี่สุดท้ายเนี่ยพังขึ้นมาก็คือก็บ้านบ้านผมเอง สวัสดีครับผมต่อเนื่องจากเมื่อวานวันที่สิบแปดวันนี้วันที่สิบเก้าวันนี้นัดช่างเขาเรียกว่าอะไรช่างที่ทำหน้าบ้านทำโรงรถคือเทพวกเนี้ยหน้าบ้านหลังบ้านทำกำแพงเข้ามาคุยครับผมเป็นช่างที่เราเคยถ่ายแล้วแหละอุ้ยร้อนแป๊บนึงคุยกันเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะจุดต่างๆทำสวนโรงรถขนาดเท่าไรกำแพงประตูโอ้โห งบเยอะมาก ไปครับ
เพราะว่าสี่เสาเนี่ยแต่ต้องปรับพื้นให้เสร็จนะปรับพื้นเสร็จลงสี่เสา
ครับ
เอ่อไม่ลงเข็มได้
อ่า
ถ้าในกรณีสี่เสานะอ่ะ
ครับ
อ่าอ่า
ทีนี้ผมผมมองผมมองแทนเจ้าของบ้าน
ครับ
สี่เสามีข้อจำกัดถ้าเสาถ้าเสาเราไม่ไม่หลบมาอยู่มุมด้านนี้มันจะขวางทางรถเรา
อ่า
ผมก็เลยคิดแทนว่า เหลือแค่สองเสา
อืม
แต่ถ้าในกรณีสองเสาเนี่ยต้องลงเข็ม
อื
อ่านะครับนี่แบ่งเป็นสองข้อนะ
ม ครับ
สี่ไม่ต้องลง
อ่ะสอง
สองสะดวกแต่ต้องลง
ครับ ถ้าเรามองก็จากเสามาเสากลาง
หนึ่งเสานี้นะครับหนึ่ง
อ่า
สองสาม
สองสาม
สี่
สี่ต้นที่สี่
สี่ ครับผม
ต้นที่สี่ต้นที่สี่
อืมก็ได้นะมันก็แต่มันจะจอดรถถ้าจอด
ครับผม
มันจะไม่คุ้มหน้าคุ้มหลังหรือเปล่าเอา
ถ้าจอดคันเดียวก็คือได้คันเดียวเออถ้าถ้ามาทิ่มอย่างเงี้ยทิ่มระยะยาวเนี่ยก็ได้คันเดียวระยะกระบะแต่ถ้าสองคันก็จอดแบบ
ต้องพุ่งหน้ามา
ก็พุ่งหน้าแล้วก็
ตาพุ่งหน้ามาแล้วก็ถอย
แล้วก็ถอยเข้าไป
อ่าอย่างนั้นได้สอง
ครับผม
อ่าอย่างนี้จะได้สองคัน
คัน
ตรงนี้ไงครับที่ผมจะบอกคุณก๊อฟว่าถ้าเป็นสี่เสาเนี่ย
ในกรณี อ่าไม่ได้แล้ว
เราจะติดเรื่องของการพุ่งหน้ามา
ใช่ใช่
อ๋อ
นั่นแหละ
ณตอนนี้พอเราทำกำแพงหลังบ้านตรงนี้แล้วเราจะเทพื้นตรงเนี้ยใช้
ปรับให้ให้ก็ก็ก็บอกว่าเดี๋ยวให้ให้พี่กิตปรับให้ทั้งบ้านก่อนไงให้ให้ให้ปรับทั้งบ้านก่อนถูกไหมเพราะเขาเอาแมคโครมาปรับแล้วก็เอาทรายมาลง
อ่า ครับ ครับ
แล้วหลังบ้านเนี่ยเราจะเทตั้งแต่ขอบนั้น
เทคอนกรีต
เทคอนกรีตแล้วปูกระเบื้องตรงนี้อ่ะ
ครับ
นะตั้งแต่ขอบขอบเนี่ย
ขอบบ้านเนี้ย
ขอบบ้านนี้ถึงถึงกำแพงปุ๊บ
ครับ
ขอบอันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยจมจมดินยุบดินยุบ
โอ้โอ้โอ้ขอขอขออ่า
ตลับเมตร
ดินยุบ
แล้วตรงบันไดไม่เท่าไหร่ตรงหน้าบ้านไหลออกไปนู่นอีก
แต่ตรงหน้าบ้านแต่มันไม่โดนมันจะโดนประตูหน้าบ้านไหมครับ
เรามองเนี่ยบันไดเรามองตรงออกไปเลยเนี่ย
อ๋อถ้าเออถ้าระยะเนี้ยโดน
ครับ
คือผมผมก็ดูมาอยู่ว่าประตูห้องน้ำไม่ควรโดนประตูหน้าบ้าน
ไม่ไม่ควรตรงบันไดทางลงด้วยครับ
ไม่ควร อ่า
อ่ะจุดแรกนะครับที่เห็นชัดๆจุดสองครับทางประตูเนี่ยสองบานเลยนะครับประตูสองบานไม่หรอโหหน้าต่างบานมาเลยอีกสองบาน
ครับ ชนกัน
ใช่ครับใช่ครับทางทะลุเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ถูกครับ
ทะลุไปเลย
อ๋อ
ถามว่าถามว่าตามหลักของฮวงจุ้ยคืออะไรคือถ้าถ้าเขาเรียกว่าปีเสีย
อืม ครับ
ปีเสียคือกิน
อืม
ครับ
ไม่ถ่าย
ครับ
แต่คนกินแล้วถ่าย
อืม
อ่า
ใช่ไหมฮะแต่
อืม
อืม
พอถ่ายแล้วเนี่ยพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเป็นกระแสที่มัน
กระแสไม่ดี
ฟืบ
อ่า
นั่นคือสมมุติว่าในกรณีมีเงิน
ครับ
แต่ก็ต้องมีเรื่องใช้ให้แบบว่ารวดเร็ว
อืม
ผมว่าง่ายๆอ่ะผ้าม่านผืนเนี่ยมีแน่
อ๋อแต่ผ้าม่าน
อ่าผ้าม่านปิด
อ่า
ๆ
ผืน
ปิด
ผ้าผ้าม่านผืนใหญ่เนี่ยมีแน่ๆแล้วกระจกบานเนี้ย
ยาว
อ่า
ต้องมีครับต้องมี
ประมาณนี้
ปิดปิดปิดตายด้วยผ้า
โอเค
ครับ
ม่านผืนนี้เราเราจะไม่เปิดด้วย
ครับ
เปิดสักหน่อยได้ไหมหรือไม่ได้เลย
ครับ เออไม่ควรครับ
ไม่ควรเปิด
อ่ะ
จริงๆจริงๆนะตามตามฮวงจุ้ยที่เขาจะแก้กันนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นประตูนะสมมุตินะเขาให้เอาตะปูอะตอกเลยซะด้วยซ้ำ
ครับ ครับ อ่า
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าโอ๊ยไม่ใช้ไม่เป็นไรไม่ใช้ไม่ได้ต้องยึดติดตรึงให้ถาวร
แบบเราจะไม่ใช้
อืม
ไม่ใช้เลยต้องอย่างนั้นเลยในกรณีของการไม่ทุบทำใหม่นะ
เลย ครับ
ถ้าทุบทำใหม่นั้นอีกเรื่องหนึ่งเรามองเรามองกันเรื่องของลมก่อน
ครับ
อืม
ถามว่าใช่ไหมเปิดหน้าต่างแล้วลมเย็น
มันทะลุกัน
อืม
ถูกครับแต่เราต้องระวังอย่างหนึ่งคือกระแสลมเชื้อที่มันอยู่ในอากาศมันก็มีเพราะฉะนั้นพอเวลามันเข้าบ้านเราเนี่ยมันจะฟื้น
ครับ
พาเชื้อต่างๆเข้ามาด้วยในกรณีที่ลมไม่ได้ถูกดักเอาไว้นะครับ
อ่า ครับ
อันนี้คือเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วย
อ่าเข้าใจ
เรื่องของฮวงจุ้ยด้วย
อย่างนี้ก็คือเหมือนกันไหมคะก็คือถ้าสมมติว่าเราปิดผ้าม่านทั้งคู่อย่างเงี้ย
อ่า
เราเราปิดโดยไม่ต้องใช้งาน
อ่าปิดโดยไม่ต้องใช้
เขาได้ย้ายเพิงคนงานออกไปแล้วครับผมแล้วตัวบ้านเนี่ยเสร็จประมาณเก้าสิบแปดแล้วกันสิ่งที่เราซื้อมาครับผมประตูมือจับกรเป็นสีนี้ อันนี้ดูจุดที่เราเคยแจ้งไปครับว่า เขาปูไม่เนียบ ซึ่งตอนนี้เรียบร้อยเนียนกิฟ ก็จะมีระยะที่เท่ากันอยู่ให้ดูเส้นนี้ เท่าตรงนี้แหละ นี่เท่ากันแล้วอาจจะมีนิดนึงอย่างเงี้ย ซึ่งผมไม่ซีเรียสนะแค่เนี้ยตัวผมเองไม่ซีเรียสมุมนี้สวยงามครับผมมันจะเหลือครั้งสุดท้ายแล้วผมคืองวดส่งมอบบ้านก็คือทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย